สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นรถที่กำลังจะทำการส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เป็นรถ ฟอร์ดเรนเจอร์ XLT นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคารถนะคะอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ เราได้ทำการดัดแปลงนะคะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ ยกชุดเลยนะคะ เป็นชุด F150 นะคะ เป็น Ford ตัวเป็นตัวอักษร Ford ใหญ่ๆ อย่างนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟด้านหน้า 3 ดวงอย่างนี้นะคะ และด้านบนฝากระโปรงก็จะใส่คำว่า Ranger ให้นะคะ เป็นอักษรอะคริลิกนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะใส่เป็นสกู๊ปหน้านะคะ ทรงแรดนะคะ สีดำนะคะ ตัดกับสีเทาดับสีเทาด้านนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ ลูกค้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ในชุด F150 ของเรานะคะ จะมีไฟตัว C ตรงนี้มาให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่นะคะ ไฟตัดหมอกเราก็จะมีให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับ ดัดแปลงนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟมัสแตงนะคะ เป็นคีบ3คีบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มีไฟ daytime ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นวงแหวนด้านในจะเป็นตาสีแดงนะคะ Devil Eye นะคะ เป็นสีแดงนะคะ แล้วใส่ที่ครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มมิตินะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็แม็กและยางตัวนี้นะคะ เป็นยางเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ เป็นแม็กลายลูกโม่นะคะ เป็นยางของแฮนด์กุ๊กนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านข้างของเรานะคะ ใส่เป็นที่ครอบแก้มให้กับลูกค้าด้วยนะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็ราวหลังคานะคะ นี่นะคะ เบ้ารองมือจับต่างๆนะคะ ก็ใส่ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ กันรอยเล็บกันรอยขีดข่วนนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ 160 แรงม้านะคะ 385 นิวตันนะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราใส่เป็นไฟตัว C นะคะ เปลี่ยนเป็นไฟตัว C ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นไฟอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่เบ้ารองมือจับแบบปลายดาบให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือกล้องนะคะ กล้องมองหลังนะคะ นี่นะคะ เปลี่ยน เป็นกล้องที่เชื่อมต่อกับจอกลางด้านในนะคะ ด้านหลังเรามีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันเลยนะคะ ตัวนี้กำลังจะทำการส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ นี่นะคะ ชุดตรงชุดแต่งเราก็อันไหนที่ลูกค้าแต่งนะคะ เราก็คือชุดแต่งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ liner เราก็แถมให้กับลูกค้าเหมือนกันนะคะ กระบะเรา สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ นี่คือด้านในของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะคันนี้นะคะ รถฟอร์ดของเราเป็นฟอร์ดเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะคะ ที่ทำเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมหน้าจอนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้เลยนะคะ นี่จะเป็นคอนโซลของเรานะคะ แล้วก็เบาะด้านในของเรานะคะ ดูกว้างนะคะ นั่งสบายนะคะ กุญแจเราจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ทั้งสองอันเลยนะคะ มีกุญแจอีกอันนึงนะคะ กุญแจสำรองก็จะเป็นกุญแจรีโมทเหมือนกัน ตัวนี้นะคะก็คือด้านหลังของรถลูกค้านะคะ จะเห็นได้ว่าวางของเกะกะนิดนึงนะคะ โอเค นี่นะคะ ดูรอบๆรถนะคะ สวยค่ะคันนี้นะคะ แต่งไม่เยอะค่ะ แล้วก็สวยมากๆเลย นี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะออกนะคะ รถ ฟอร์ดเรนเจอร์ นะคะ แต่งเท่ๆแบบนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมารีได้นะคะเดี๋ยวมารีจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวมารีจะมารีวิวรถคันไหนอีกก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเพิ่มเติมในส่วนของไฟมัสแตงนิดนึงนะคะ นี่นะคะ มันจะขึ้นเป็นครีบ3ครีบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไฟมันก็จะวิ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็มี Devil Eye นะคะ ด้านในนะคะ เป็นตาสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟตัว C ตรงนี้ก็จะติดนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ